ด่วนล่าสุด อัปเดตความปัง ความสวย ความเฮง ความปัง บอสแพรวเกิดอะไรขึ้น เกิดอีหยังขึ้นเนาะที่นี่พี่น้องจ๋ายายนิวสิบอกสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะก็คือว่าล่าสุดแม่แพรวเราก็โพสต์อัปเดตจมูก แม่แพรววันที่สามและวันที่สี่พี่น้องสวยสวยงามงามพี่น้องจ๋า เอฟ ซี หลายๆท่านกำลังไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นยินดีดีใจนะแม่แพรวเนาะพี่น้องนะเราสวยสวยพี่น้องจ๋าเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องจ๋าในเพจหมอลำแพรวพราวสวยงามค่ะพี่น้อง หน้าสดสวยงามธรรมชาติสรุปคือสวยจ้าแม่นพี่น้องจ๋าสวยอีหลีหายบวมแล้วเจอกันแม่ จะสวยให้ดูแม่นพี่น้องจ๋าสวยงามค่ะหน้าใหม่ชีวิตใหม่สิ่งที่ไม่ดีทิ้งขอให้แม่ปังปังเฮงเฮงต่อจากนี้ไปจ้าแม่นพี่น้องจ๋าสิ่งที่บ่ดีก็ทิ้งไปเอาความเฮงความปังเดินหน้าต่อไปเนาะแม่แพ้วเนาะหน้าเปลี่ยนไปเลยจ้า สวยๆรอชมตอนเอาที่ปิดออกแม่นพี่น้องจ้ารอเบิ่งความสวยความเฮงความปัง หน้าเปลี่ยนเลย หน้าเปลี่ยนจากเดิมมากเลย แพรวพราวสวยมากค่ะ ขนาดยังไม่เอาผ้าออก แผลยังไม่ยุบยังรู้สึกเลยว่า สวยรูปหน้าเปลี่ยนเลยค่ะ แม่นพี่น้องจ๋าดูสวยคักอีหลีสวยหน้าเด็กลงด้วยทรงนี้งามมากค่ะ แม่นพี่น้อง ดูใบหน้าเด็กมากๆค่ะ นี่ขนาดยังไม่หายนะคะ สู้ๆเด้อลูก รวยๆเฮงๆ ปังๆ ดังทะลุโลก จงใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ มีความสุขมากๆค่ะ แม่นพี่น้อง อันพวกว่างามคักพี่น้องจ๋าแม่แพรวทำจมูกใหม่คืองามคักแท้สั่นพี่น้องว่า หายไวๆนะคะ อยากเห็นรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ของเธอแล้วค่ะ แม่นพี่น้อง แก้จมูกได้ปังมาก แก้จบสยบดราม่า เรื่องคนบูลลี่ทุกคำเอาความปังตบหน้าไปเลย แม่นพี่น้องจ๋าความเฮงความปังเดินหน้าไปเลยแม่แพ้วทรงดูสวยมากค่ะ ถ้าแม่ทำสวยมากค่ะ ยิ้มหวานด้วย สวยหน้าเด็กอ่อนเยาว์จมูก รับทรัพย์รวยปังยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ อีกท่านนี้ก็ว่า สวยแน่นอนแม่นาริตะโตเกียว คนสวยอยู่แล้ว สวยขึ้นไปอีก ขอให้ปังๆทุกอย่างต่อไปนี้ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ งามๆ ยิ่งยิ่งขึ้นไปเงินทองไหลมาเทมาสำคัญขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งกายและใจนะคะ รักๆค่ะ อีกท่านนี่ก็ว่า รอดูแม่แพรวในความเปลี่ยนแปลงของใบหน้าที่สวยสุดค่ะ โครงจมูกสวยมากดูเป็นธรรมชาติมากจ้า อีกท่านนี่ก็ว่าจมูกสวยหน้าเด็กรับทรัพย์มีแต่สิ่งดีๆรวยรวงรวยรวยปังปังยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้า แม่นพี่น้องจ้าแม่แพ้วดูเด็กหน้าสวยงามงามพี่น้องจ้าเข้าไปเบิ่งเด้อในเพจหมอลำแพรวพราวพี่น้อง พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังไหนก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวก็สิมาอัปเดตบอกสู่ฟังคือเก่าละจ้าขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย